จากครั้งที่ผ่านมาคะแนนมีตั้งแต่0คะแนนถึง1คะแนนโอเคไหมคะคะแนนในแต่ละ part มีคะแนนความยากแตกต่างกัน part ที่1คุณค่าและนวัตกรรมคะแนนมีตั้งแต่ 0.25 0.5 0.75 และ1คะแนนจะใช้ทฤษฎีหรือว่าแนวความคิดที่เรียกว่า critical thinking การคิดอย่างมีวิจารณญาณเนอะไหมโลกในเรื่องของ design thinking การออกแบบทางความคิดที่เราเคยดูคลิปเก่าๆหรือคลิปที่ผ่านมานักเรียนจะเห็นแล้วว่าแนวทางออกมีลักษณะอย่างไรบ้างวันนี้มาต่อกันเลยนั่นเองนะลูกแล้วก็มาผ่าแนวความคิดกันเลยนะจ๊ะเรามาดูการตามเอกสารนะจ๊ะในส่วนของข้อที่3เริ่มต้นข้อที่3เริ่มต้นดูเลยค่ะนักเรียนขาคุณรักอ่านแล้วนะเอายัง เอายังลอกเอาแล้วเลิศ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 มากๆค่ะลูกขาข้อที่3มา เริ่ม Bye Mon Bye Mon Bye Mon ชื่อต่างชาติเลยเนาะคนนี้อินเตอร์มาก Bye Mon น้องใบหม่อนลูกทำไมเอ่ย อยากทำธุรกิจอุ๊ยปากกาสีไม่สวยเปลี่ยนสีดีกว่าเอาปากกาสีอะไรดีคะลูก เอาสีลายสีเขียวแล้วลูกน่ารักน่ารักสีเขียวนะ เขียวไหมลูกอันนี้เขียวไหม เห็นไหมเนี่ยชัดไหม เอาชัดกว่านี้ไหม ได้มา เอาเขียวชัดๆเอาเขียวชัดๆลูกเอาเขียวชัดๆลูกเขียวชัดๆนี่ ชัดขึ้นไหมลูก ชัดอ่ะไฮไลท์สีเขียวใบหม่อนไฮไลท์ อันนี้ไฮไลท์หรือลบชื่อเขาไปลบชื่อเขาไปนะลูกเนาะอ่ะไฮไลท์เริ่มมาใบหม่อน อยากทำธุรกิจหนูพวกหนูอยากทำธุรกิจไหม ทำไมหนูอยากทำธุรกิจ อยากมีตังค์ถูกต้องไหมเนี่ยก็เป็นสมรรถนะหนึ่งในการทำงานไงคะแสดงว่านักเรียนจะต้องรู้อะไรบ้างใบหม่อนอยากทำธุรกิจ ร้านค้าออนไลน์ ในด้านการประดิษฐ์สร้อย DIY ควรเริ่มจากสิ่งใดเอาแล้วเอาแล้วแดงตาดาตาดาตาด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 ังตอบข้ออะไรตอบข้ออะไรตอบข้ออะไร ตอบค่ะ ตอบค่ะ ชื่นใจไทยแลนด์ชื่นใจจริงๆตอบข้ออะไรลูก เริ่มอ่านตัวเลือกตัวเลือกแรก 1. ศึกษาแบบสร้อยที่นิยมในปัจจุบันเพื่อนำมาปรับปรุงให้อยู่ในสไตล์ของตัวเอง 2. เปิดช่องทางออนไลน์ที่เข้าถึงง่ายกับกลุ่มลูกค้าเลิศ ข้อที่ 3 ผลิตสร้อยตัวอย่าง ให้เพื่อนทดลองใช้เพื่อติชมและนำไปปรับปรุงก่อนวางขายหน้าร้าน 4. ประดิษฐ์แบบสร้อยแบบใหม่เพื่อเป็นจุดขายของทางร้านตอบตอบตอบเติงตาดังทางทางทางตาดังตาดังข้อไหนคะแนนสูงสุดตอบเลย ข้อไหน เฉลยเฉลยเอาให้ได้เอาให้ได้ตอบข้อ ตอบข้อ ตอบข้อ หนูจำกระบวนการ Design Thinking ได้ไหม ขั้นแรกเขาเรียกว่าการสร้างความเข้าใจถ้าหนูจะเข้าใจชาวบ้านหนูต้องทำยังไงตอบโค เก่งจริงๆเก่งจริงๆวงกลมศึกษาแบบสร้อยการศึกษาแบบสร้อยเป็นขั้นตอนการสร้างความเข้าใจได้ไหมคะใครตอบข้อหนึ่งหนึ่งแต้มปรบมือ คะแนนรองลงมาคือข้อไหนนักเรียนตอบครูรองลงมาข้อไหน ข้อไหน อ่ะกระซิบ กระซิบ หนู ทุกวันนี้ ถ้าหนูอยากจะขายของหนูควรผลิตของเอาไว้เพื่อไปจัดจำหน่ายหรือหนูนักเรียนทุกคนควรจะมีลูกค้าก่อนแล้วค่อยผลิตสินค้าตอบครู รู้เลยหนูเป็นคนคิดแบบไหนรู้เลยว่าแนวความคิดหนูคิดเป็นเหตุเป็นผลไหม ผลิตก่อนหาลูกค้าหรือหาให้มีลูกค้าก่อนแล้วค่อยผลิตในกรณีนี้ตอบค่ะ ตอบค่ะ สินค้าเราเป็นประเภท DIY ด้วยแปลว่าเป็นสินค้าเฉพาะเจาะจงทำมือถูกต้องไหมคะคำตอบควรยังไงตอบค่ะ ถูกต้องควรจะมีลูกค้าการที่หนูจะมีลูกค้าได้ก็ต่อเมื่อหนูเปิดช่องทางแล้วถูกต้องไหมคะอ่ะเช่นถ้าหนูมีลูกค้า500คน ที่เขาจะสั่งสร้อยหนูหนูจะผลิตสร้อยกี่เส้นตอบ ก็500เต็มที่ก็510เส้นสำรองสัก10จริงป่ะแต่ถ้านักเรียนผลิตสร้อยมา 1,000 เส้นนักเรียนยังไม่รู้เลยว่าจะขายได้กี่คนขายได้500สุดท้ายอีก500เป็นของที่ค้างสต็อกจบป่ะจบเริ่มเข้าใจไหมคะเลิศแสดงว่าข้อ2เปิดช่องทางออนไลน์ให้เข้าถึงได้ง่ายเป็นช่องทางก่อนเป็นช่องทางก่อนข้อ2ได้กี่แต้มตอบครู 0.75 ต่อข้ออะไร 3 หรือ 4 3 หรือ 4 โหน3 หรือ 4 3 ค่ะ ผลิตแบบสร้อยตัวอย่างเพื่อให้เพื่อนลองใช้ พอเพื่อนใช้เพื่อนก็จะบอกเฮ้ยเธอเฮ้ยเฮ้ยเธอ สร้อยเนี้ยใหญ่ไปนะเล็กไปนะผู้หญิงไม่ชอบสีไม่โอเคดังนั้นคำตอบคือเขาก็จะได้มีคำติชมมาให้เราขั้นที่3ได้ 0.5 คะแนนรองลงมาและข้อที่4ได้กี่แต้ม 0.25 เพราะดูวง ประดิษฐ์แบบสร้อยแบบใหม่เพื่อวางขายอันนี้คือขั้นตอนหลังจากการพัฒนาปรับปรุงได้รับคำติชมแล้วจริงหรือไม่จริง ใครเข้าใจข้อนี้เรียงลำดับคะแนนเป็นถูกต้องปรบมือดังๆให้ตัวเองเลิศ